โจทย์บอกมาว่าถ้า S เป็นเซตที่มี x เป็นสมาชิก โดยที่ x เป็นจำนวนจริง โดยที่สอดคล้องกับสมการนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแล้วผลบวกของสมาชิกในเซต S เท่ากับเท่าใด อ่าน้องมาแก้สมการนี้กันก่อนนะครับ อ่าขั้นแรกน้องก็มาดูเงื่อนไขข้างต้นซะก่อนนะครับไอ้พวกนี้มันถอดรูทเลขคู่ ดังนั้นค่าที่อยู่ภายในรูทเลขคู่เนี่ยก็ต้องห้ามมีค่าเป็นลบนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นสมการนะครับน้องดังนั้นน้องแก้สมการตรงนี้ให้เสร็จก่อน พอได้คำตอบออกมาเป็นตัวตัวน้องค่อยแทนค่าเช็คดูทีหลังก็ได้นะครับ อ่าสมการนี้ถอดรูทสองอยู่นะครับน้อง ดังนั้นน้องต้องการให้รูทสองหายไป น้องยกกำลังสองทั้งสองข้าง น้องก็จะได้เป็น รูทของ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง บวกกับ รูทของ x ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ รูทของ เจ็ด เอ็กซ์ บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองรูทสองก็จะหายไปนะครับ น้องจะเหลือแต่ เจ็ด เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เอาต่อมานะครับน้อง ค่านี้ยกกำลังสองน้องก็มองเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง ก็คือหน้ากำลังสองน้องก็จะได้เป็น รูท สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง บวก สองหน้าหลัง บวก หลังกำลังสองน้องก็จะได้เป็นรูทของ x ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ บวกหนึ่ง รูทสองยกกำลังสองรูทสองก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันรูทสองก็จะหายไป บวกหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ สาม เอ็กซ์ บวก x น้องก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ นะครับ บวก สี่ เอ็กซ์ น้องย้ายมาข้างนี้ก็จะกลายเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ น้องก็จะได้ สาม เอ็กซ์ นะครับ เอาต่อมานะครับน้องอยากให้เครื่องหมายรูทสองตรงนี้หายไปน้องจากการยกกำลังสองทั้งสองข้าง ซึ่งตรงนี้มันคูณกันอยู่นะครับน้องสามารถยกกำลังสองเข้ามาแจงได้เลย น้องก็จะได้เป็นสองยกกำลังสองได้เป็นสี่ คูณกับ รูทสองเจอยกกำลังสองรูทสองหายไปได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง คูณกับ ตรงนี้รูทสองก็จะหายไป ก็คือ x ลบหนึ่ง เท่ากับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองน้องก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสอง สี่ คูณกับ สองวงเล็บนี้น้องก็จะการคูณแจกแจงเลยครับ หน้าคูณหน้าได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง หลังคูณหลังได้ลบหนึ่ง ใกล้คูณใกล้ได้บวก x ไกลคูณไกลได้ลบ สาม เอ็กซ์ บวก x ลบ สาม เอ็กซ์ น้องก็จะได้ลบ สอง เอ็กซ์ นะครับ เอาต่อมานะครับน้องเอาสี่เข้ามาคูณแจกแจงภายในวงเล็บเลย น้องจะได้เป็น สี่คูณสามได้สิบสอง สี่คูณลบสองได้ลบแปด สี่คูณลบหนึ่งได้ลบสี่ เท่ากับ เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวกกับ สองคูณ สาม เอ็กซ์ คูณหนึ่งได้ หก เอ็กซ์ บวกกับหนึ่งกำลังสองก็คือบวกหนึ่ง ต่อมานะครับน้อง หลักในการแก้สมการพหุนามก็คือ ให้น้องทำให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์โดยให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรยกกำลังสูงสุดเนี่ยมีค่าเป็นบวก ดังนั้นน้องก็ย้ายค่าฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้นะครับ จาก เก้า เอ็กซ์ กำลังสองน้องก็จะกลายเป็นลบ เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง จากบวก หก เอ็กซ์ ก็จะเป็นลบ หก เอ็กซ์ จากบวกหนึ่งก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองน้องก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ ลบ แปด เอ็กซ์ ลบ หก เอ็กซ์ น้องก็จะได้เป็น ลบ สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ สี่ ลบ หนึ่ง ก็จะกลายเป็นลบ ห้า ต่อมานะครับ ยกกำลังสองน้องก็จะแยกได้สองวงเล็บ หน้าคูณหน้าได้หน้า น้องจะได้เป็น สาม x คูณกับ x หลังคูณหลังได้หลัง น้องจะได้เป็นบวกหนึ่งคูณกับลบห้า ไกลคูณใกล้ได้ x ไกลคูณไกลได้ ลบ สิบห้า x x รวมกับลบ สิบห้า x น้องก็จะได้เป็นลบ สิบสี่ x ดังนั้นน้องก็แยก factor ถูกแล้วนะครับ อ่าดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่า x ก็จะมีค่าเป็น ลบหนึ่งส่วนสาม เพราะว่าถ้าเกิดน้องเอาลบหนึ่งส่วนสามมาแทนค่า x ตรงนี้นะครับสามก็ตัดกับสามตัวนี้ไป น้องก็จะเหลือลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกหนึ่งน้องก็จะได้ศูนย์ ศูนย์คูณอะไรน้องก็จะได้ศูนย์นะครับ อ่าแล้ว x อีกตัวหนึ่งก็คือห้านะครับ อ่าถึงจุดสำคัญแล้วนะครับน้อง พี่ถามน้องนะครับว่าคำตอบของสมการนี้พี่สามารถสรุปได้เลยไหมครับว่ามีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสามกับห้า ยังไม่สามารถสรุปได้นะครับ จำไว้เลยนะครับน้อง ว่ารูทเลขคู่เนี่ย พวกรูทสองรูทสี่รูทหกเนี่ยค่าที่อยู่ภายในรูทเลขคู่ห้ามเป็นค่าลบ ซึ่งจากเงื่อนไขข้างต้นของเราเนี่ย ค่าที่อยู่ภายในเครื่องหมายถอดรูทสอง ห้ามมีค่าเป็นลบ ถ้าเกิด x ของน้องนะครับมีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งได้ค่าออกมาเป็นค่าลบนะครับดังนั้นลบหนึ่งส่วนสามจะเป็นคำตอบของสมการนี้ไม่ได้ แล้วถ้าเกิด x เป็นห้าล่ะ ห้าแทนกับ x ตรงนี้ได้ค่าออกมาเป็นค่าบวกนะครับ ห้าแทนกับ x ตัวนี้ก็ได้ค่าออกมาเป็นค่าบวก แล้วสุดท้ายห้าแทน x ตัวนี้ล่ะ ก็ได้ค่าออกมาเป็นค่าบวกเช่นกันนะครับ ดังนั้นห้าจะเป็นคำตอบของสมการนี้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับน้องน้องจึงสามารถสรุปได้เลยว่าเซต S เนี่ย ก็มีสมาชิกอยู่ตัวเดียวก็คือห้านะครับ ดังนั้นผลบวกสมาชิกในเซต S จึงมีค่าเท่ากับห้า ข้อนี้น้องจึงตอบห้า โอเคนะครับ